สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ WASAN พาเพลินกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ย่านม.รังสิตนะครับ ม.รังสิตก็จะอยู่แถวๆเมืองเอกนะครับ เข้ามาลึกนิดนึงนะครับ งานวันนี้ขึ้นของจุดแรกนะครับ จะอยู่ตรงข้ามกับหน้าม.รังสิตเลยนะครับ หอพัก V Square นะครับ ส่วนเราไปลงของก็อยู่ด้านข้างม.นะครับ ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะครับ งานวันนี้ ไปลุยกันเลยครับ ดูว่างานวันนี้จะยากจะง่ายยังไง งานนี้ก็ติดต่อมาวันก่อนนะครับ แล้วก็จองคิวตกลงเอาเลยนะครับ อันนี้ก็ ทักมาเยอะนะครับ แต่ละวัน 20-30 รายนะครับ ปิดงานได้ วันละคน 2 คนอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้ทุกวันนะครับ แต่ส่วนมากสิ้นเดือนจะ ปิดจ็อบง่ายนะครับ เพราะว่าเขาต้องการด่วนเลยนะครับ นี่ครับ ตอนขึ้นของเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาก็ ขนช่วยด้วยนะครับ ขนลงช่วย มันอยู่ห้องอยู่ติดหน้าลิฟต์อะไรนะครับ มันก็เลยง่าย เราก็เลยไม่ได้ถ่ายทำนะครับ เดี๋ยวตอนลงของจะถ่ายให้ชมนะครับ ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ วันนี้ งานสบายชิวๆครับ ไม่มีของหนัก ไป อีกที่หนึ่งนะครับ ชื่ออะไรนะหอ คลิปตันเฮาส์นะครับ คลิปตันเฮาส์ อยู่สุดซอยเลย อันนี้เราก็มา 2-3 ครั้งแล้วนะครับ หอนี้นี่ครับ ของก็ประมาณนี้ แต่เราต้องเอาลงไปไว้ ตรงข้างบนตรงทางเดินตรงนั้นก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอารถไปหลบไว้ตรงอื่นก่อน เดี๋ยว รถเขาเข้าออกจะยากนะครับ เราก็ต้องมีการวางแผนอะไรกันด้วยนะครับ ว่าจะเอายังไงยังไงนะครับ เรามาดูหน้างาน แล้วเราก็ประเมินดูนะครับ ว่าควรทำยังไงนะครับ นี่ครับ เอาของลงแล้วนะครับ เราก็ จะเอารถไปเก็บหาที่จอดนะครับ แล้วก็เอาของพวกนี้ขึ้นไปชั้น2อีกครับ แต่ที่นี่ก็มีลิฟต์นะครับ แต่ส่วนมากชั้น2หลายๆที่จะ ไม่มีนะครับ ไม่มีลิฟต์นะครับ ชั้น2จะมีแค่3 4 5 เพราะว่าชั้น2มันอยู่ต่ำๆเขาเลยไม่นิยมให้ขึ้นลิฟต์ เพื่อที่จะเป็นกุศโลบายในการออกกำลังกายด้วยหรือเปล่า ประหยัดพลังงานนะครับ นี่ครับ งานวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ รับตังค์กลับบ้านนะครับ นี่นะครับ แต่ละวันก็มีมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ ยังหมดละนะครับ งานสำหรับเดือนนี้ก็ มีคุยๆไว้ว่าจะไปชลบุรีระยองนะครับ แต่ไม่รู้จะเอาหรือเปล่านะครับ รอ confirm คืนนี้นะครับ นี่ครับ บรรยากาศแถวนี้ก็ฝนกำลังจะตกครับตอนนี้ นี่ครับ เริ่มตั้งเขามาละนะครับ คลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ